สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยชุมชนของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับชุมชนบางด้วนของเราค่ะ ชุมชนนะคะก็หมายถึงพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยนะคะของประชาชนนะคะมาอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ เราก็จะเรียกว่าชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบทนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ในการดำเนินชีวิต เช่นมีถนนหนทางนะคะ มีไฟฟ้า น้ำประปา แล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆในชุมชน โรงพยาบาล
นะคะ
วัดนะคะ ตลาดสด ร้านค้า หรือว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ ก็จะมีไว้คอยอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับประชาชนในชุมชนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักความหมายของคำว่าชุมชนไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักสถานที่สำคัญนะคะ ในชุมชนของเราว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสถานที่นี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มีเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยอ่าใช่แล้วค่ะ สถานที่แรกนะคะก็คือโรงเรียนวัดบางด้วนของเรานั่นเองค่ะ โรงเรียนนะคะก็จะมีไว้ให้สำหรับเด็กๆนะคะในชุมชนได้มาศึกษาเล่าเรียนนะคะ มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนค่ะสถานที่ต่อไปนะคะก็คือที่ไหนคะอ่าสถานที่ต่อไปนะคะก็คือวัดบางด้วนนั่นเองค่ะ วัดนะคะก็ใช้สำหรับให้อ่าประชาชนนะคะชาวพุทธได้มาทำบุญนะคะที่วัด วัดในชุมชนของเราก็มีชื่อว่าวัดบางด้วนนะคะและสถานที่ต่อไปมีพยาบาลและคุณหมอเด็กๆรู้ไหมคะว่าสถานที่นี้เรียกว่าอะไร สถานที่นี้นะคะก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางด้วนนะคะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คืออนามัยบางด้วนนั่นเองค่ะ เวลาที่เด็กๆไม่สบายเป็นไข้นะคะ หรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ เด็กๆก็จะไปที่อนามัยบางด้วนนะคะ ก็จะมีคุณหมอนะคะ ไว้ดูแลรักษาเด็กๆนะคะ เวลาที่ไม่สบายค่ะ และสถานที่ต่อไปนะคะ มีคุณตำรวจด้วย ตรงนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือที่ไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้นะคะก็คือที่ทำการตำรวจชุมชนนะคะ ตำบลบางด้วนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าป้อมตำรวจนั่นเองค่ะ ก็จะอยู่ตรงหน้าวัดสุขกรนะคะ เวลาที่เด็กๆมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ ก็สามารถไปแจ้งตำรวจที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ และสถานที่ต่อมาเห็นไหมคะ มีสินค้ามากมายเลย มีทั้งอาหารสดอาหารแห้ง มีผัก มีผลไม้ สถานที่นี้เรียกว่าอะไรคะ สถานที่นี้นะคะก็คือตลาดสดนั่นเองค่ะ เวลาที่คุณแม่ซื้อกับข้าวใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ต้องไปซื้อที่ตลาดสดค่ะ ตลาดสดของบางด้วนเราก็อยู่ที่ปากซอยใช่ไหมคะ และสถานที่สุดท้ายนะคะก็คือสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ ในบางชุมชนนะคะ เขาก็จะมีสวนสาธารณะนะคะ ไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนในชุมชนเลยได้ไปผ่อนคลายนะคะ ได้ไปออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่สวนสาธารณะนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักสถานที่ต่างๆในชุมชนแล้วนะคะ เวลาที่เราไปใช้สถานที่ต่างๆนะคะ ร่วมกับผู้อื่น เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ ให้กับสถานที่นั้นๆนะคะ เพื่อให้ชุมชนของเราจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักวิธีการคัดแยกขยะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีถังขยะนะคะมากมายหลายสีเลย ทั้งสีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันว่าถังขยะแต่ละสีเนี่ยเราควรจะทิ้งขยะประเภทไหนลงไปนะคะ เริ่มจากถังแรกเลยนะคะ ถังสีเขียว ถังสีเขียวนะคะก็คือขยะอินทรีย์นะคะ ใช้สำหรับทิ้งขยะอินทรีย์ ขยะเปียกนะคะ ก็คือขยะที่เน่าง่ายย่อยสลายได้เร็วนะคะ เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษเปลือกผลไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นมูลสัตว์นะคะ กิ่งไม้ เศษใบไม้นะคะ เราก็จะทิ้งลงในถังขยะสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ในภาพคุณครูมีตัวอย่างให้ดูก็คือ เศษผักและผลไม้นะคะ เราก็ทิ้งลงไปเลย แล้วก็เศษอาหารนะคะ มีก้างปลา เราก็ทิ้งลงไปที่ถังขยะสีเขียวนะคะ ต่อไป ขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็นถังสีเหลืองนะคะ ก็คือสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิลนะคะ หรือขยะที่สามารถนำไปขายหรือนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะคะ เช่น กระดาษ ขวดน้ำ ขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็กระป๋องเครื่องดื่มนะคะ เราก็จะทิ้งลงไปในถังสี เหลืองนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือถังขยะสีแดงนะคะ ก็คือถัง ไว้สำหรับทิ้งขยะที่เป็นอันตรายนะคะ โดยเราสามารถสังเกตได้จากฉลากนะคะ บนบรรจุภัณฑ์หรือบนขวดบนกล่องนะคะ หากคำหากมีคำว่าสารไวไฟนะคะ สารมีพิษ หรือสารกัดกร่อนนะคะ ก็จะจัดอยู่ในประเภทขยะนะคะ อันตราย เช่นนะคะ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ กระป๋องสเปรย์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขวดยาฆ่าแมลงนะคะ เหมือนในภาพนี้เลย เราก็จะทิ้งลงไปใน ถัง สีแดงนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถังขยะสีน้ำเงิน ก็คือสำหรับทิ้งขยะทั่วไปนะคะ ประเภทขยะทั่วไปที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะคะ หรือไม่คุ้มที่จะนำกลับมารีไซเคิลใหม่นะคะ เช่น พลาสติกนะคะ ถุงขนม ซองบะหมี่นะคะ หลอดกาแฟหรือว่ากล่องโฟม กล่องอาหารนะคะ ที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็จะทิ้งลงไปในถังขยะทั่วไปนะคะ สีน้ำเงินค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักชุมชนของเรานะคะ ได้รู้จักสถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ แล้วก็วิธีการคัดแยกขยะนะคะ รู้จักสีของถังขยะนะคะ ว่าแต่ละสีควรทิ้งขยะประเภทไหนนะคะ ต่อไปก็ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของชุมชนนะคะ ชุมชนของเราจะได้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ